ซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าตอนนี้กระแสดีมากๆนะครับเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้น่าจะได้รับชมกันแล้วอ๋อนี่มาเชียร์ส่วนตัวด้วยนี่ <laughs> มีป้ายไฟมาเชียร์น้องมอสด้วยนะครับต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากนะฮะกระแสกำลังมาแรงนะฮะสำหรับมังกรกินใหญ่เรื่องนี้ทั้งสองคนรู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนๆดูซีรีส์ของเรามากขึ้นเรื่อยๆครับน้องแบงค์
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับคือตอนแรกคุยกับมอสว่า
อืม ครับ
วันนี้จะมีใครมาดูเราไหมเนี่ย
เอ้
ปรากฏว่าแบบมีคนมาเยอะมากเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยเอ็นดู ครับ
ที่แบบสละเวลาส่วนตัวของทุกคนมาดูพวกเรานะครับก็
ครับ ว้าว
คือเราไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน ก็รู้สึกว่า
อีเวนต์แบบเจอแฟนๆใกล้ๆแบบนี้เหรอครับ
คือหมายถึงว่าเราไม่เคยแบบมีคนมารักมอบความอุ่นแบบนี้
เออ โอ้ เออเออเออ
แล้วแบบพอเราพอเราได้มาเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ
ครับ
ก้าวออกจากบ้านแล้วเป้าหมายคือมาหาเราขอบคุณมากจริง
โอ้ยน่ารักส่งเสียงให้หน่อยแล้วไอ้แบงค์แล้ว นี่ มีมากขึ้นด้วยต้องบอกเลยพี่โด่งมองเลยว่าหลังจากที่เราได้ดูผลงานของพวกคุณแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีใครหลายๆคนนะที่หลงรักอย่างเงี้ยฮะมอสแบงค์มากขึ้นเออทางฝั่งของมอสเองรู้สึกยังไงบ้างครับที่แฟนๆให้การตอบรับดีมากกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็ ไม่ไม่ต่างจากพี่แบงค์ฮะเพราะว่าพวกเราเป็นนักแสดงใหม่ทั้งคู่
ครับผม
เราไม่ได้มีคนที่ติดตามเรามาอยู่แล้วฮะ
ครับ
เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีใครมาชื่นชอบเราหรือเปล่า จะมีใครมาติดตามพวกเราหรือเปล่า
อืม ครับ
อีเวนต์ก็ถ้าเรามาเนี่ยเขาจะมาหาเราไหม
ตามมาดูไหมอ๋อ
พวกเราสองคนก็ อาจจะบอกว่า
ดีใจ
ขอบคุณนะครับ
นี่ น่ารักน่าเอ็นดูทั้งมอสแล้วก็แบงค์เลยนะครับอย่างนี้ผลงานชิ้นนี้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของมอสด้วยใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างฮะกับการทำงานครั้งแรกของเราในวงการบันเทิงนี้ด้วยครับ
โอ้โหจริงๆ จะบอกว่า ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผมไม่เคยแสดงมาก่อน
ครับ
ไม่เคยเวิร์กช็อปไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลย
อืม อืม
พอมามันก็จะมีความกดดันความเครียดอะไรฮะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าทั้งเรื่องก็จะแบกความหวังไว้ที่เรา เพราะเออเราจะทำได้ไหมเราจะก้าวผ่านความกลัวของเราหรือเปล่า
ครับ อ่า
ใช่ก็ค่อนข้างจะกดดันแล้วก็ พัฒนาตัวเองค่อนข้างเยอะฮะปรับเปลี่ยนเยอะมากๆ
อืม
เพื่อจะให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุด
อืมแล้วที่จะให้มันอินกับตัวละคร character ตัวนั้นที่เรารับบทด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ฮะ
ยากไหมในมุมของเราไอ้ตัว character ตัวนี้ที่เราต้องไปสวมบท เป็นตัวนี้ครับมอส
ถามว่ายากไหมล่ะฮะ ถ้า พอเข้าใจแล้วก็ไม่ยากเลย
ครับผม
ใช่ แต่แค่จะเป็นช่วงแรก ๆ ที่เราไม่รู้ว่ามันต้องเป็นยังไง
อืม
มันต้องทำยังไง มันต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ยฮะพอเราเข้าใจก็ก็ง่ายเลย
ครับ อ่าไหลลื่นเพราะมีแบงค์อยู่เคียงคู่นั่นเองไง
ใช่
เอ่อ
เขาเก่งอยู่แล้ว
แบงค์เองนะฮะแบงค์เองไม่ไม่แบงค์เองอ่ะให้กำลังใจอะไรมอสบ้างตอนที่ ถ่ายละครร่วมกันอยู่
ให้อะไรบ้างให้หมดเลยคือเรา
เออ
เราพอแบบ
เออด้านล่างบอกว่าพี่หลงครับให้ใจด้วยครับพี่เออ
เวลา
ยังไงฮะยังไง
คือพอเราพอจะแบบเคยทำงานมาบ้างอะไรที่เราพอจะรู้เราก็จะสอนเขาบอกเขาเพราะว่าเราก็เคยทำอะไรพลาดมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้เขาพลาดเหมือนเรา
อ่า ครับผม อืม อืม
ก็อยากให้เราสองคนแบบไปเจอสิ่งใหม่ๆแล้วมันจะพลาดก็เรียนรู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็สอนเขาทุกอย่างทุกเรื่องเลยครับ
อืมอืมอืม ครับผมแล้วในเรื่องนี้เองนะครับแน่นอนแบงก์ก็มารับบทเป็นตัวหลักในเรื่องนี้แล้วเห็นบอกว่า โอ้ตอนแรกๆกดดันเหมือนกันใช่ไหมฮะกับการที่ต้องมารับบทอันนี้เราผ่านช่วงเวลากดดันนั้นด้วยวิธีอะไรครับ
เอ่อจริงๆกดดันมีหลาย part มากเลยมันมีทั้ง part ที่ มันมีทั้ง part ที่เราสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็มี part ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้
ครับแบงค์
อย่าง part ที่สามารถเปลี่ยนได้ก็จะเป็นการกดดันที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องแบบ acting ดีขึ้นนะคนก็จะพูดว่าเฮ้ยเคยแสดงมาแล้วนี่ทำไม
อืม เพราะเคยผ่านผลงานอืมอืมอืม
ยังทำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเรียนเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็คือต้องควบคุมอาหารอะไรเงี้ยครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ช่วงแรกๆค่อนข้างกดดันแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเรารู้สึกเออมันก็สนุกดี
อืม ครับ อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้พี่หลงถามนิดนึงอย่างแบงค์เองมารับบทเป็น character ตัวนี้ในซีรีส์เรื่องนี้ไอตัวละครตัวนี้มันมันห่างจากตัวแบงค์มากหรือเปล่าหรือว่าสบายสบายเหมือนฝั่งนั้นพอได้สวมบทไปแล้ว
เอ่อ
ยากไหม
คือถ้าผมบอกผมก็อวยตัวเองให้มอสพูดดีกว่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองผมยังไง
ครับผม เออ
ถ้าเอาเหมือนในละในซีรีส์จริงๆอ่ะเขาคงร้องไห้ทั้งวันฮะ
เออลองให้ดู
เฮ้ย spoil หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่อยาก spoil หรือเปล่าเรา ยังไงยังไงต่อมอสยังไงต่อ
เออ ยังไงดี
เออ
คือผมอ่ะรู้สึกว่าตัวละครใหญ่อ่ะเหมือนเหมือนเกิดมาเพื่อเรา
ครับ อืม
คือเราอ่ะรู้สึกว่าเราแบบ เข้าใจเข้าอกเข้าใจเขาจังเลยเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกใช้
ไอ้ character ตัวนี้
น้ำเสียงหรือว่าเลือกใช้วิธีการแสดงออกผมรู้สึกว่าผมเข้าใจเขามากที่สุดผมรู้สึกว่ามันเหมือนผมมากๆจนแบบ
ครับ อืม
ทุกครั้งบางครั้งยังงงว่าเฮ้ยนี่เรากำลังเป็นแบงค์หรือเป็นใหญ่ ใช่ครับ
<laughs> แยกไม่ออกระหว่างนั่งอ่านบทพี่หลงครับผมแยกไม่ออกว่าเฮ้ยนี่มันเขียนมาจากชีวิตเราหรือเปล่าประมาณนั้นป่ะ
อะไรอย่างนั้นครับ
อ่าเออแล้วก็ถือว่า อินกับ character ตัวนี้ได้ดี
ใช่ครับ
อืมเคมีเป็นไงบ้างฮะสองคู่นี้ด้านล่าง นี่ไง เยี่ยมขนาดนี้กดไลค์ขนาดนี้เขาบอกว่าดีมากเคมีของคุณสองคนนะครับก็สามารถติดตามซีรีส์เรื่องนี้ได้ on air ทางช่องไหนบอกคุณผู้ชมทั่วประเทศที่ดูผ่านไลฟ์ของเราหน่อยครับ
ได้ครับก็ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ on air อี พี ห้า นะครับคือเราเนี่ยจะ
อืม
on air ทุกวันเสาร์เพราะฉะนั้นวันนี้วันเสาร์นะครับก็จะมีตอนสี่ทุ่มห้าสิบนะครับดูสดพร้อมพวกเรานะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับผม อืม ครับ
ก็คือเราก็จะดูพร้อมกันแล้วก็เล่น แฮชแท็ก Big Dragon อี พี ห้า ครับคืนนี้
อ่าวันนี้แฮชแท็กอะไรนะครับ
Big Dragon อี พี ห้า ครับ
Big Dragon อี พี ห้า แล้วกลับไปดูด้วยนะพวกเธอ
ใช่ คือใครที่ถ่ายรูปผมไปวันนี้ก็เอาไปโยนไว้ในไว้ใน Big Dragon อี พี ห้า ไม่หรอ
เฮ้ยถ่ายรูปภาพยนตร์ในแฮชแท็กนี้ไหมเนาะ
ให้ไปโยนอยู่ในแฮชแท็กนี้นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับทาง
อ่า ครับ
YouTube Star Hunter นะครับและยังมี
อืม
uncut ด้วย
อืม
uncut เนี่ยบอกเลยว่า
ยังไงยังไงแอบ spoil นิดนึงสิ เฮ้ยคือ
spoil
จริงๆไม่ต้อง spoil หรอกถามว่า uncut แซ่บไหมฮะ
ไม่ต้อง spoil ด้วย
พูดเลยว่าคืนนี้แซ่บมาก
เออ คืนนี้แบบรับรองนั่งจิกกันเลยทีเดียวนะฮะใครได้ดู
ใช่ครับ ก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut แบบแซ่บๆพริกร้อยเม็ด
ครับ
ได้ทางไอชีนะครับ หรือว่าดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
อืม Star Hunter อย่างนี้เราเข้าไปดูในช่องทางของ Star Hunter YouTube เขาก็มีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ว่าอ๋อก็คือเป็นเวอร์ชั่นทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับคือเอาง่ายๆผมเปรียบอย่างนี้ก็คือใครที่ชอบอะไรที่มันแบบครบรส
ครับ อืม ครับผม
ก็สามารถเข้าไปดูได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดหรือว่าทางย้อนหลัง
ครับ
YouTube Star Hunter แต่ถ้าใครที่ชอบรสจัด
อ่า อ่า
แบบเปรี้ยวโดดเลยหรือว่าเผ็ดโดด
อุ้ย ว้าว
ก็ต้องเข้าไปในแอปพลิเคชัน iQIYI นั่นเองครับ
ครับผมนะฮะก็ติดตามกันได้คืนนี้อย่าลืมแฮชแท็กด้วย Big Dragon
อี พี ห้าอี
อ่านี่คือเรื่องราวในซีรีส์นะครับแต่อยากจะรู้เรื่องราวส่วนตัวกันด้วยทั้งสองคนกว่าจะมาเป็นนักแสดงที่มีแฟนๆตามให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราเคยมีความฝันไหมว่าอยากจะเข้ามาเป็นอะไรในวงการบันเทิง
พี ห้า ครับ
เออหรือว่าเราฝันที่จะเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
อันนี้เอาเอาแบบสนุกสนุกหรือว่าเอาจริงๆครับ
เฮ้ยเอาแบบสนุกสนุกเลย
เอาโอเคเอาสนุกสนุกกลัวกลัวจริง
<laughs> เอาสนุกสนุกด้วยบวกจริงๆด้วยเออฮะ
คือ โอเคคือคือตอนเด็กอ่ะมันมีค่ายคุณธรรมที่แบบทุกคนจะต้องมายืนล้อมกันแล้วก็ทุกคนเขาก็จะยกมือว่าใครอยากเป็นอะไร
อ่า ครับ ครับ
ตอนนั้นผมแบบอยู่ประมาณปสามเขาถามว่าอยากเป็นอะไรผมก็ยกมือเลยอยากเป็นนักแสดงครับ
อืม ปั๊บ อ๋อ
ใช่แล้วทุกคนก็ขำ
เออเออ
แล้วทุกคนก็ขำแล้วทุกคนก็บอกว่า เออมันมันมันห่างไกล
ครับ
พอดีว่าบ้านผมอ่ะอยู่จันทบุรีแล้วแล้วที่บ้านอ่ะส่วนใหญ่ก็คือทำสวนผลไม้บ้านผมทำสวนทุเรียน
อืม อืม อยู่ในสวน
ใช่
อ่าฮะแต่อยากเป็นนักแสดง
ใครอยากทานก็ มาได้นะครับ
เฮ้ย
ก็คือเพราะอย่างอย่างทุกคนอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าการเป็นแบบการเป็นทำสวนอ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดเราก็เลยพิสูจน์ให้คนแบบแถวบ้านให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วใครที่มีความฝันเป็นนักแสดงถ้าเราตั้งใจแล้วก็สู้กับมันเราสามารถทำได้แล้วผมก็ทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้
ครับ อืม สุดยอด อืม นี่ปรบมือให้หน่อยครับนี่ ชาวสวนจันทบุรีได้เห็นแล้วนะฮะลูกหลานที่เข้ามาอยู่ในวงการแล้วก็เป็นนักแสดงซีรีส์ที่หลายๆคนชื่นชอบกันด้วยนะครับมอสเองนะฮะตอนเด็กเราเคยฝันว่าอยากจะเป็นอะไรครับ
ฝันว่าอยากเป็นอะไรเหรอฮะผมเป็นเด็กต่างจังหวัด
อ่า เหมือนกันแต่ไม่ได้มาจากจันทบุรีใช่ไหม
ไม่ฮะผมมาจากจังหวัดเลยฮะ
ครับผม อ๋อ
อ่า
เออเลยนี่คืออีกนิดนึงจะถึงภูกระดึงแล้วใช่ไหมตรงนั้นเลย
ใช่
ใช่ฮะ
เออเออยังไงฮะ
ผมแค่ อยากจะ อยากจะเก่ง
อืมอืม
อยากจะเก่ง ผมอยากเป็นทุกอย่างเลย
ครับ
ผมพูดตรงๆว่าตอนเด็กผมอยากเป็นทุกอย่างเห็นตำรวจก็อยากเป็นตำรวจ
อืม โอ้ย
เห็นดาราก็อยากเป็นดารา
ครับผม
อยากเป็นหมดเลย
เออ
แต่ว่า ดูซิว่าเส้นทางเรา มันจะมาทางไหน
อ่า
เราก็ทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ เราทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด
ครับผม
อืม จนวันเนี้ยก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้
มาเป็นนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ ก็คงจะ
อืม
เต็มที่
อืม
ที่สุด
อืม
แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่เห็น
ครับ
ว่าเออเราเต็มที่ แล้วก็ เราอาจจะมีอะไรสักสักนิดนึงหรือมีอะไรสักสักมีอะไรสัก
มีของอ่ะ
เออ
อ่า
มีอะไรบางอย่างว่ามีอะไรบางอย่างติดอะไรนะ
ซึ่งคนที่ซึ่งคนที่แบบเลือกเราสองคนคือนี่เลยนะครับเดินไปแล้ว
เออพี่แบงค์ช่วยตลอด ครับผม นะฮะ
พี่เฟิร์ส
เออ
อ่า
ก็ต้องขอบคุณพี่เฟิร์สที่เห็นโอกาส
ใช่
ครับผม
แล้วเห็นเห็นอะไรบางอย่างของมอสแล้วก็แบงค์
อ่
ครับ
เราก็เลยได้มายืนจุดนี้แล้ว
า
อืม
ก็ได้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นในทุกๆวันนี้ครับ
ครับผมอย่างมอสเองเนี่ยกว่าจะมาเป็นนักแสดงแบบอยู่ในเรื่องนี้ได้ต้องผ่านการฝึกฝนต่างๆมากมายคุณผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ยังไงครับ
ก็เยอะมากจริงๆ
เป็นเด็กฝึกอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ผมเข้ามาใน Star Hunter ได้ประมาณสักสี่เดือนครับผม
ครับ
แล้วก็ผมได้มา cast Big Dragon
อ่า
แล้วผมก็ ติด cast นะได้เป็นนักแสดงหลักของ
อ่า
Big Dragon ใช้คำว่าผมก็เก็บตัวอยู่ประมาณสักสอง
อ่าอ่า
สาม สี่เดือน
เก็บตัวอยู่สี่เดือนเลย
เพื่อที่จะออกกำลังกายแล้วก็เรียนเวิร์กช็อป
ครับ ฟิตร่างกาย
เรียนเรียนการแสดง
อืม
เรียนทุกอย่างเลยเรียนร้องเพลงทำทุกอย่างที่คนเขาทำกัน
อืม ครับผม
ผมอยากให้ตัวเองดีที่สุด
อืม
ตอนมาทำ Big Dragon ผมก็อยากเก่งที่สุดเลยครับเพราะว่าเขาเก่งมากคนนี้เขาทำได้ทุกอย่างเลย
อืม อ่า เออเออ
ผมก็อยากจะ ผมอยากจะเก่งเท่าเขาบ้าง
เก่งให้ได้เหมือนแบงค์อย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ ผมก็เลยพยายามเต็มที่ที่สุด
ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่เห็นวันแรกอ่ะเขาถ้าสมมติว่าพี่เป็นคำถามเดียวกันว่า
เออ ครับ
เอ่อ character ของตัวละครเป็นยังไงเขาก็จะแบบ
อืม
อืมอ๋อ เป็นคนแบบ เป็นคนที่พูดไม่เก่งเลย
เออยังตีบทไม่แตกเออ
ใช่แล้วพอวันนี้อ่ะพูดตรงๆว่าคือผมมาเห็นตั้งแต่เขา day one เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเขาอะพัฒนาขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดความมั่นใจอะไรเงี้ยอย่างเวลาไปสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเลยใช่ไหมครับปกติผมอาจจะพูดเยอะมาก
ครับ อืม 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 อืม
หลังๆผมไม่ได้พูดละเพราะว่าเขาอะรู้สึกว่าเอ่อการมาทำตรงเนี้ยมันคือ
โอ้ย
comfort zone ของเขาแล้ว
ครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็อยากขอบคุณเอ่อแฟนๆด้วย เพราะว่าพอแฟนๆให้ความอบอุ่นกับเราขนาดนี้เรารู้สึกว่าเอออยู่ตรงนี้แล้วมันมีความสุขจังเลยมันมันดูเป็น
อืม อืม
comfort zone ของเรามันเลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นผมหรือมอสอะรู้สึกว่าพอมายืนตรงเนี้ยแล้วมีความสุขเราเลยกล้าที่จะแบบพูดหรือว่ากล้าที่จะแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบอยากจะนำเสนออะไรเงี้ยครับ
อืมโอ้โหปรบมือให้แบงค์หน่อยครับผมนี่ นี่พี่หลงถามแบงค์ด้วยดีกว่ากว่าที่เราจะเก่งขนาดนี้หรือว่าเอ่อความ ว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแบบนี้แบงค์เองในมุมของเราเนี่ยเราต้องฝึกฝนหรือว่า train ตัวเองอะไรยังไงบ้างครับผมอยากรู้อยากรู้ว่าเราฝึกฝนมาได้ยังไงจนมาเป็นทุกวันนี้อืม
ฝึกฝนใช่ไหมครับ จริงๆผมก็ทำทุกอย่างเท่าที่เราบกพร่องเลย
ครับ
เพราะว่าซีรีส์ของเราอ่ะจะปล่อย pilot ไปก่อน
อืม
พอปล่อย pilot ไปก่อนเนี่ยก็จะได้ feedback จากแฟนๆที่เขาอ่านนิยาย
ครับ
แล้วเขาก็จะมาคอมเมนต์ว่าเราต้องติเขาก็จะมาติเราว่าตรงเนี้ยเราต้องแก้นะ
อืม
ตรงนี้เรายังไม่ค่อยดี ตรงนี้ต้องพัฒนา เราก็เอาคำเหล่านั้นอ่ะมาปรึกษากับพี่ที่ค่ายว่าเออเราจะพัฒนายังไงได้บ้างแล้วก็ไปเรียนการแสดงไปเรียนร้องเพลงเพิ่มไปเรียนแบบบุคลิกภาพไปเรียนพูดอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็ไปเรียนกับมอสเลย
อืม อ่า
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมอ่ะชอบที่จะทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าหนึ่งอย่างคือเรามี partner ที่ดี
ครับ
คือพอเวลาผมพลาดหรือว่าทำอะไรผิดอ่ะเขาจะบอกผม
อืม อืม
เราจะแบบไม่ไม่ไม่เก็บไว้เราก็จะพูดกัน
อืม
ส่วนเวลาเขาผิดอะไรผมก็จะบอกเขาเหมือนเราคอยสอนกันและกันมันเลยทำให้แบบ มันเลยทำให้เหมือนเราแบบ เวลาอยู่ด้วยกันหรือทำงานด้วยกันเรารู้สึกเออเราสบายใจแล้วมีความสุขใช่
ครับ ลงตัวแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ทำงานกับคนที่รู้ใช้คำว่ารู้ใจกัน
ใช่ครับ
นะฮะมอสเป็นอย่างนั้นด้วยไหมครับผมเป็นอย่างนั้นด้วยไหมกับการทำงานกับแบงค์
เธอตอบว่าไม่เป็นฮาเลย
เป็นครับเป็นครับผม
เป็นเหมือนกันเออเฮ้ยแต่พี่เห็นอย่างหนึ่ง Star Hunter นะครับค่ายนี้ถือว่าคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักร้องมาแต่ละคนโอ้โหพี่บอกว่าต้องบอกว่า perfect มากเลยนะเฮ้ยต้องใช้คำนี้เพราะว่าในค่ายมีทั้งนักร้องศิลปินนักแสดงใช่ไหมครบเครื่องที่อยู่ในค่ายเลยรวมไปถึงเราสองคนด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานกับแฟนๆก่อนเลยครับ
ก็ อยากจะฝาก BigDragonTheSeries นะครับ ตอนนี้ซีรีส์ของเราก็ดำเนินไปถึง อี พี ที่ ห้า แล้ว ก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อไปเรื่อยๆสำหรับใครนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ
อืม
พูดเลยว่าดูตอนนี้เลย ใครที่ดูไลฟ์อยู่กดดูตอนนี้เลย อี พี หนึ่ง ยังทันนะ
ก็ยังดูทัน
ยังมาดู อี พีห้าพร้อมกันทัน
ในไลฟ์แฟนเพจของ ของแพรวก็ไปไล่ดูตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ไปดูตอนกี่โมง
ใช่ อี พีห้าตอนสี่ทุ่มห้าสิบทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็อยากจะฝากพวกเราสองคนคือ
สี่ทุ่มห้าสิบ
พวกเราอ่ะตั้งใจมากเราพูดทุกที่เลยว่าพวกเราตั้งใจอยากจะบอกว่าตั้งใจมากจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าค่าย
ครับ
Star Hunter คือไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานหรือว่าการถ่ายหรือว่าขั้นตอนต่างๆ คือเราแบบตั้งใจกันมากๆก็
อืม
อยากให้ผลงานของเราเนี่ยคือ ได้ได้แบบ
ได้รับการยอมรับ
ได้รับการยอมรับแล้วก็เข้ามารับชมกันก็
อืม
ขอแค่เข้ามาดูก็รู้สึกมีความสุขเลยครับอ๋อ
โอ้โห
พูดเก่งมาก
ยังไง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 ยัง
อีกเรื่องหนึ่ง
พูดเก่งมากวันนี้
ไงแบงค์
เออทำไมฉันพูดเก่งจังเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไม่พูดพูดต่อแฟนๆอยากฟังเอออีก
เอ
มีมีอีก
เรื่องหนึ่งเลยนะ
อ
เรื่องหนึ่งขอขายนะครับ อันนี้ยังทันใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ได้พี่โอ๋เชิญเลยครับผม
คือจะบอกว่าเพลงเมื่อกี้นะครับ คือ Dancing with the Devil คือเพลงที่ประกอบซีรีส์ของมังกรกินใหญ่นะครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าคืนนี้นะครับ อี พี ห้า ผมจะปล่อยเพลงใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่เหมือนเขาเรียกว่าเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่จะมาทำให้ เอ่อตัวละครหรือว่าซีนนั้นน่ะมันมันสมบูรณ์ขึ้น
ว้า
ใช่ก็จะรับชม เอ็ม วี นะครับได้วันที่ แปด แล้วก็ฟังทุกสตรีมมิ่งได้วันที่
อืม
สิบเอ็ด นะครับ
ครับผม
แล้วก็จริงๆวันนี้จะได้ spoil แล้ว เพราะว่าผมอะร้องจนถึงไม่รู้ผมยังไม่ได้ดูแต่ว่าตอน
เออ ไม่แต่คืนนี้จะได้ฟังครั้งแรกแหละในซีรีส์ด้วย
ใช่ มีใครเอ่อรอฟังไหมครับ
รอฟังไหมครับผมด้านหน้าเออ เฮ้ยฝั่งด้านนู้นนี่คือยกมือหมดเลยรอฟังแบบว่าเพลงพิเศษ
ถ้าใครอยากฟังผมอยากขอเสียงสักหนึ่งกรี๊ด
เอ้ยกินให้หมอนแบงค์เลยแล้ว โอเคปะ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
นะครับยังไง
เอาไปทั้งเพลงเลยฮะ
ให้ทั้งเพลงเลย
<laughs> ไม่ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามพร้อมกันนะครับแล้วก็เพลงพิเศษที่จะมาพร้อมกับ อี พี ห้า นี้จะเป็นยังไงคืนนี้ได้ฟังแน่นอน
ใช่ครับผม
อ่า ของเรามีอะไรฝากไหมครับมอสครับ
ก็ขอเน้นย้ำแบบแรงๆเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม Big Dragon The Series
ครับ
มังกรกินใหญ่นะครับผม
ย้ำจริงๆด้วย
เอ่อวันนี้นะฮะ ทุกวันเสาร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ดนะครับผม
ครับผม
สี่ทุ่มห้าสิบ ฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่า
แฮชแท็กแฮชแท็ก
เอ่อแฮชแท็กด้วยแฮชแท็ก
แฮชแท็กคืนนี้เล่นกัน
Big Dragon อีพี
อ่า
ห้า
ใช่
อ่าใครถ่ายรูป ใครถ่ายคลิป ใครมีอะไรก็เอาไปโยนให้พวกเราได้นะฮะที่แฮชแท็กนี้เลย
ครับผม
ตอนสี่ทุ่มห้าสิบ
ไปแชร์กันในนั้นได้
ได้ฮะ ได้ครับผม
อ่า เอาละครับแล้ววันนี้นะครับแน่นอนเดี๋ยวมอสกับแบงค์จะร่วมกิจกรรมดีๆกับ PRAEW TALK ของเราด้วยครับโดยที่ทั้งคู่นะครับจะถ่ายรูปโพลารอยด์สดๆตรงนี้พร้อมลายเซ็นนะฮะนี่ครับถือว่าเป็นเซตพิเศษจริงๆเดี๋ยวให้ทั้งคู่ครับทีมงานถ่ายรูปคู่เป็น gift set พิเศษนะครับที่ประกอบด้วยนิตยสารแพรวนะครับสมุดโน้ตแล้วก็รูปภาพของทั้งคู่นะครับมีเพียงแล้วถ่ายกี่ใบฮะตรงนี้จะได้กี่ใบฮะทีมงานครับสามใบฉะนั้นจะมีสามชุดนะครับที่จะเป็นแบบว่า gift set พิเศษนี้นะครับโดยที่จำหน่ายในราคานะครับพร้อมเซตนี้นะครับเซตละ หนึ่งพัน บาทครับสามารถมาติดต่อซื้อได้ที่ด้านข้างของเวทีได้เลยนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับเราจะนำไปช่วยเหลือด้านทุนการศึกษานะครับให้กับน้องๆด้อยโอกาสที่ต่างจังหวัดทั้งห้าแห่งนะครับเออสามแอคสามแอค เอาฮะเอ้ยเอ้ยแอคนี้โอ้ยแอคนี้ต้องมาซื้อแล้วนะแอคนี้ต้องซื้อแล้วนะเออนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับเราก็จะได้ไปอมอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆด้วยสามารถมาซื้อกันได้นะฮะเซ็ตละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปห้าจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นอุทัยธานีกรุงเทพจังหวัดแพร่จังหวัดยะลาแล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับแฟนๆสามารถร่วมทำบุญได้นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวให้แฟนๆถ่ายรูปหน่อยเออ